คลิปนี้มาเพิ่มสีสันให้บ้านยามค่ำคืนกันไฟตกแต่งโซลาร์เซลล์มาอีกแล้วค่ะทุกคน
ไฟ
หลายคนที่เห็นเนี่ยอาจจะบอกว่าอือหือเหมียวนี่ขยันติดไฟจังก็ใช่อะค่ะ คือเหมียวมีความรู้สึกว่าไม่ชอบให้บ้านมืดเลยพยายามหาไฟมาใส่ตรงนั้นตรงนี้
มืด
แต่เห็นติดไฟรอบบ้านขนาดนี้ไฟที่เหมียวเลือกใช้แต่ละครั้งเป็นโซลาร์เซลล์นะคะ
นี้
คือมันเป็นการจ่ายครั้งเดียวเราใช้กันได้ยาวๆ ติดไปแล้วก็ไม่ต้องมาเป็นห่วงเรื่องค่าไฟในแต่ละเดือน เพราะใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ แถมปิดเปิดเองได้ด้วยต่อให้เราไม่อยู่บ้านเนี่ยบ้านก็จะยังคงสว่างไสวสดใสไปทั้งคืนเลยแล้ววันนี้ที่เหมียวได้มาใหม่เป็นไฟห้อยระย้าของโมดีโซล่าค่ะ
ต่อ แล้วค่ะ
ตัวนี้จะมีให้เลือก สอง ขนาดนะคะ คือ เจ็ด เมตร สิบ หลอด แล้วก็ สิบ เมตร ยี่สิบ หลอดระยะเวลาในการชาร์จ
ระยะ
หนึ่ง ครั้งจะอยู่ที่ หกถึงแปด ชั่วโมง ส่วนระยะเวลาในการใช้งานถ้าชาร์จเต็มแล้วจะอยู่ได้
ส่วน
แปดถึงสิบ ชั่วโมงเลยค่ะเรียกได้ว่าสว่างถึงเช้ากันไปเลยตัวนี้เขาเป็นรุ่นอัปเกรดนะคะนอกจากชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์ได้แล้วยังชาร์จไฟบ้านได้ด้วยทุกคนและสระน้ำของเหมียวตอนกลางคืนเนี่ยคือมืดมากสมกับเป็นมุมบันเทิงเลยค่ะ
ค่ะ แล้ว คะ เนี่ย ไม่
แต่พอติดไฟเข้าไปแล้วโอ้โห
ค่ะ
ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลยทีนี้ก็สามารถนั่งเล่นได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยวิธีการติดตั้งก็ง่ายมากๆจะเอาไปพันๆไว้หรือจะเอาสายเคเบิลรัดไว้เหมือนเหมียวก็ได้ทุกคนและที่เด็ดของไฟตัวนี้คือเขาสามารถปรับได้หลายโหมดค่ะ
ค่ะ วิ ค่ะ
จะเปิดให้สว่างค้างก็ได้กระพริบช้ากระพริบเร็วหรือแฟลชกระพริบเลือกโหมดตามใจชอบได้เลยค่ะ
ค่ะ ยิบ
จะติดในบ้านหรือนอกบ้านก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้เป็นขั้วแบบกันน้ำสามารถตากฝนได้ค่ะแถมตัวสายไฟเนี่ยก็หนาใช้ได้เลยอยากตามพิกัดเดี๋ยวแปะไว้ให้แล้วนะคะ
สับ ค่ะ ใคร